อเจ้าอันไหนเจ้าคะ
ตอนนี้
บทในบทต้องพูดว่าคุณลินสวยพูดว่าคุณลินอ้วนจัง
คุณลินสวยจัง
เขียนได้ชีวิต
ตื่นอย่างนี้นะจูนดูนะ
ตื่นได้แล้วค่ะ
เห็นปะ
ฉันไม่นั่งดีกว่าไหมถ้าเธอเป็นผู้ชายจริงฉันคนตีให้เธอหักไปเลย
ไปแล้วนะคะ
กับเพื่อนคือเลยนะ43โอ้ยไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยหรือไม่แกก็ร้องเพลงกล่อมเด็กอ่ะ
เด็กเหรอเข็มอายุ23ไม่ใช่3ขวบเข็มอายุ23ไม่ใช่3ขวบ
ขาไปโดนอะไรมา
เดินสะดุดหินกิ้งลงมา3รอบ
เห็นไวเลสชัดมาก
เป็นรอยสักรอยสักครับรอยสัก
ตอนถอดตอนก้มไม่กระจายใช่ไหม
เห็นจริง
พี่มือสั่นแล้วเนี่ยพี่มือสั่นแล้วเนี่ย
พี่คิรี พายทำกับข้าวเสร็จแล้วมาทานด้วยกันนะคะ
โอเคค่ะ
เลขครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็อันนี้เบื้องหลังเนาะ EP นี้ก็โอ้ยมันมากรู้สึกไงครับซีนเมื่อกี้
ค่ะก่อนหน้านี้คือคุยกับพี่ฮิมมาแบบเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องเรียบเรียงเนาะ
เออเรียบเรียงใช่เอาจริงซีนยาวมากเลยนะ
ใช่แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านได้แบบ smooth เรียบปรืดเรียบปรืด
มีประชุมตอนบ่ายเลื่อนนัดออกไปก่อนฉันจะไปคุยกับคุณคิรี
คุณมาโทรหยิบมือถือขึ้นมา ให้น้องมือถือคุณมาโทรหน่อยค่ะวิ่ง
เดี๋ยวซีนที่จะเข้าน่าจะเป็นซีนกดดันกันเลยนะฮะ ก็จะอยู่ในร้านแกฟา เฮ้ย กาแฟ
แม่คุณมันต้องอย่างนี้แล้วว่ามันขึ้นอ่ะ แม่คุณ
ขึ้นแล้วอ่ะ
บทเยอะมากเลยค่ะเนี่ย
ใช่แบบจำเยอะมาก จริงแทบจะแบบ beatbox ให้เขาละ beatbox ให้เขาละ เห็นคุณลินบอกว่ามีเรื่องสำคัญคุยด้วย
คุณมีจุดมุ่งหมายแตกต่างใช่ไหม
แรงมาก
สวัสดีค่ะ จอยเองนะคะ รับบทเป็นจีค่ะ หรือว่าเจจีหรือว่านางจีหรือว่าอีจี <laughs> อะไรประมาณนั้นแต่ละครที่ได้รับเนี่ยก็คือก็ค่อนข้างท้าทายในชีวิตนิดนึงแฟ้มพวกนี้ต้องเก็บเข้าห้องเก็บเอกสารเพราะว่าเขียนอยู่คนเดียวที่ไม่ห้องประชุม ได้เลยค่ะ
ได้เข้าซีนกับพี่เอนจอยเป็นไงบ้าง
เขาเรียกว่าชิวๆเนาะพี่เอนจอยลิจอยจอยฟูละกันเอาจอยฟู
ชีเป็นไงบ้าง
จริงๆเคยร่วมงานแล้วครั้งหนึ่งที่ Y Destiny พี่ชีก็ เนี่ยได้ยินไหม ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเสียงดัง จริงๆก็เป็นที่รักนะคะ เป็นคนจอยๆทำงานก็ทำงานเล่นก็เล่น
ก็ยืนมองแล้วก็ยิ้มยิ้มยิ้มจบเลยเมื่อกี้ร้องเพลงไหมเนี่ย G G G อ่ะ
ทำงานก็ทำงานเล่นก็เล่น ไม่มีตังค่ะไม่มีตังค่ะฝากซีรีส์รินไม่มีวันรักด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเจจีคนนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย ห้องนี้ค่ะ ไขเลย เห็นฉันมาแล้วฉันมาแล้ว เห็น เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
คุณลินเป็นภรรยาเก่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ฉันเป็นภรรยาเธอ พอใจหรือยัง โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้วเธอปลอดภัยแล้ว
ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราโอนลงไว้ก่อนนะ พี่ครับค่ะเราจะเหลือสอง
ตอนนี้
ตอนที่เรา
ตรงหน้าเลยเดินออก
ฉันขอดูกล้องวงจรปิด ฮะ หมายความว่าไง
คือโซนนั้นมันโดนสายไฟขาด ตอนนี้กำลังรอช่างมาซ่อมอยู่ครับ
รีบหาช่างมาซ่อมให้เสร็จในวันที่กล้องเสียเท่านั้น และอย่าปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้ จัดการซะ
ครับบอส
เลขครับพี่
จูนจูนรีบไปไหน
ก็อยากมา
สังเกตแล้วก็ต้องเด็ดขาดอาฆาตคือเยือกเย็นคือไม่เร็วขนาดนี้ช้ากว่านี้
โอเคได้ช้า ฉันขอดูกล้องวงจรปิด และอย่าปล่อยให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก จัดการซะ
เลขครับพี่
โอ้ยกับนมแก้วเดียวทำไมต้องลังเลขนาดนี้เนี่ย
จุบไปหนึ่งที
ทำไมอ่ะ
เออ จุบไปหนึ่งสองสาม
นั่นจะเอานมไปทำอะไรเหรอคะ
เปล่าค่ะ เราไปนอนเถอะค่ะ เดี๋ยวลินปิดไฟเอง
คุณลินเอานมมาให้เข็มเหรอคะ
จบนะฉันจะไปแปรงฟัน